สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nam Aaa. Tong สามนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาทำคลิปนะ ก็คือวันนี้เป็นวันเกิดของผมนะครับ วันที่หนึ่งนะครับหนึ่งสิงหานะก็เป็นวันเกิดนะครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำคลิปแบบว่า วันเกิดเนี่ยผมจะทำอะไรบ้างในวันเกิดนะครับ ยังไงวันนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าในวันเกิดปีนี้ผมจะทำอะไรบ้างครับ แต่อย่างแรกเลยตอนนี้ต้องไปอาบน้ำก่อนครับ ไปเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะครับเจอกันครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับกับการแต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปไหนต่อ ไปดูกันครับ เดี๋ยวจะไปซื้อของทำบุญกันต่อนะครับนี่อันนี้ก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว จะไปซื้อของทำบุญกันต่อครับ โอเคครับ ไปกัน ซื้อของทำบุญครับ
โอเคนะครับวันนี้เราก็ได้ของไปทำบุญแล้ว เดี๋ยวเราไปทำบุญที่วัดกันต่อเลยครับไป วันนี้
โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาซื้อปลาไปปล่อยนะครับ อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผมจะซื้อปลาอะไรไปปล่อยบ้างไป ดูกันครับ
เอาปลาดุกครับ ขายยังไงครับ
ปลาดุกโลละเจ็ดสิบบาทจ้ะเอากี่ตัว
สองพันครับ
ปล่อยเหรอ
ใช่ครับ
เต่าก็มีนะ เต่าตัวละหกสิบบาท
อันนั้นด้วยนะครับคู่หนึ่งครับ
น้ำกระเด็นเลย แอบเงือบพันสี่ป่ะ แล้วแป๊บนึงป้าทำนี่แป๊บ เอาใส่นี่
หยุดก็มาได้อาหารตามสั่ง
อันนี้คู่หนึ่งใช่ป่ะลูก
ขายนี่ไปเลย
แล้วก็เต่าตัวหนึ่งครับผม
อย่างนี้สองตัว ตัวใหญ่ตัวเล็กลูก
ตัวเล็กก็ครับ
อ่ะเอาโชว์กันลาไหมเขานะ เก้า ร้อยห้าสิบ เจอแต่สิ่งดีๆ
ครับ
พูดเลย ร้อยห้าสิบบาทลูก
ผมเอาเอาเต่าเพิ่มอีกตัวหนึงเป็นสองร้อยพอดีได้ไหมครับ ลดได้ปะ
ได้ป่ะออส อีกตัวหนึ่งเป็นสองร้อย อันนี้เท่าไหร่อ่ะร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ ครับสองร้อย
เขาขอสองร้อยได้ไหม ได้ไหม
โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมามาขอพรพระพรหมด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาไหว้พระพรหมกันเลยนะครับ ในวันเกิดนะ หลังจากที่เราไปปล่อยปลามาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปไหว้กันเลยครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับจากหลังหลังจากที่วันนี้เป็นวันเกิดนะครับ แล้วก็ไปทำบุญ แล้วก็ปล่อยปลา แล้วก็มาไหว้พระพรหมนะครับ วันนี้เดี๋ยววันนี้กลับไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปหาข้าวหาปลากินแล้วก็เดี๋ยวจะไปไหนกันต่อเดี๋ยวไปดูกันนะครับ วันนี้วันนี้อยู่กันทั้งวันเลยโอเคนะครับ ไปครับ โอเคนะครับ ทุกคนก็เมื่อเช้าก็ไปทำบุญวันเกิดทำบุญวันเกิดมาแล้วนะครับ ตอนนี้เนาะก็กำลังจะไป ฟิวเจอร์พาร์คนะครับ ไปเดิน ช้อปปิ้งไป เดินเล่นๆนะครับ ซื้อของนะครับ ตอนนี้ก็ขับรถอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันว่าวันเกิดวันนี้นะ ผมจะไป ฟิวเจอร์พาร์คซื้ออะไรบ้างครับ โอเค เดี๋ยวไปกันเลยครับฟิวเจอร์พาร์คนะครับ ไปครับ
ตอนนี้ผมก็ถึงฟิวเจอร์พาร์คแล้วนะครับกำลังจะเข้าไปในห้างกัน ไป นี่ไงโรบินสันนั่นก็ได้ โอเค ตอนนี้อยู่ในฟิวเจอร์แล้วนะครับ ใช่ นี่ เดี๋ยวไปช้อปปิ้งก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปช้อปปิ้งก่อนแล้วกันนะครับ ไป ไปแล้วครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะครับ สุดท้ายก็ต้องเสียตังค่ากระเป๋าให้เมียนะครับดูดิ โอเค ยังไงเดี๋ยว เราไปไหนต่อ เดี๋ยวลองดูกันครับ โอเคครับ วันนี้เสียตังค่ากระเป๋าไปแล้วครับ สบายใจ วันเกิดตัวเองไม่มีของขวัญนะครับ เป็นของขวัญเมียแทน โอเคครับ ไปละ นี่เราก็จะมาต่อที่นี่นะครับ มาหาข้าวกินกัน ที่เสียรังสิต เดอะฮัทนะครับ อยู่เดอะฮัท อยู่เดอะฮัทนะ โอเค เดี๋ยวไปสแกนก่อนครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็กลับบ้านกันละ เดี๋ยวก็ไปพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวว่า ช่วงเย็นจะมีนัดอีกนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าเราจะไปไหนกันต่อนะครับ กับวันเกิดของผมนะ ส่วนวันนี้เดี๋ยวผมต้องกลับก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวกลับก่อน เดี๋ยวไปเจอกันช่วงเย็น ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเกลือนวนครนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเราไม่ได้มีนัดแล้ว เพราะว่าน้องๆไม่สบายนะครับ ก็เลยตอนแรกอะ ตอนแรกก็ว่าจะไปผับกันเนาะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปแล้วนะครับ เราก็เลยมาโรงเกลือเดินซื้ออะไรกินกันนะครับ ในวันเกิดวันนี้นะครับ อาจจะเป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้ว เป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้วครับ ที่โรงเกลือนวนครนะครับ เดี๋ยวไงผมจะไปซื้ออะไรทานในโรงเกลือนวนคร เดี๋ยวเอาภาพมาฝากแล้วกันนะครับ แล้วก็ พอซื้อลงพอซื้อพอซื้ออะไรเสร็จก็จะกลับบ้านเลยครับวันนี้ วันนี้ก็จะจบทริปวันเกิดนะครับ ที่โรงเกลือนวนครของเรานั่นเองนะครับ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวไปซื้ออะไรก่อนนะครับ เดี๋ยวเก็บภาพมาฝากครับ
เรียบร้อยครับ
น้องๆแล้วนะครับ น้องๆมาไม่ครบนะครับ ไม่สบาย วันนี้เลยก็เลยต้องล้มเลิกกับการไปเที่ยวผับนะครับ โอเคนะครับ
ไปได้นะ
วันนี้วันเกิดยังไปได้อยู่ โอเค เดี๋ยวไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ วันเกิดผมหนึ่งวันนะครับ ว่าทำอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับคำอวยพรทุกคำอวยพรใน Facebook หรือว่า ใน Instagram ต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ให้คำอวยพรต่างๆในวันเกิดของผมเนี่ยย้อนกลับไป ให้ทุกคนนะครับ ให้จงมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ส่วนวันนี้วันเกิดผมก็มีภารกิจที่ทำก็ประมาณนี้แหละครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งดิ้งดองให้กับ Nam Aaa. Tong สามด้วยนะครับ ส่วนวันนี้คลิปนี้กับคลิปหนึ่งวันกับวันเกิดของตัวเองนะครับ ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ส่วนวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย
Happy birthday
Day to you. <laughs> Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday
ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมคะพี่น้ำ
เอาพี่มาด้วย
เอาหลานมาด้วย
โอ้
เหมือนโป๊ะคุณน้ำแต่ตัวไม่เรียบร้อยเลยฟิล์ม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันน่าจะมาวันวันนี้ดีกว่าลุงนี้
เออไม่ทีแรกว่าจะ
มีความสุขมากๆนะคะคุณพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาน้องสาวหอมแก้มพี่ชายค่ะ เอาไปเอาไปเอาฝามาปิด
โอเค